ตอนที่แปดร้อยสองอาณาเขตลี้ลับ วินาทีที่ลำแสงหายไปชิ้นส่วนที่อยู่ตรงนั้นก็ถูกรอยแยกรอบด้านกลืนกินไปทันทีจนไม่เหลือสิ่งใดทิ้งไว้ ทั้งแดนสวรรค์อัศนีตอนนี้ถูกทำลายด้วยสายลมเย็นเยือกจากรอยแยกอวกาศ สายลมนี้หนาแน่นและเพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆในไม่นานพวกมันก็เชื่อมต่อกันกวาดผ่านไปทั่วพื้นที่ แผ่นดินในแดนสวรรค์สลายอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้เหลือชิ้นส่วนน้อยกว่ายี่สิบแห่ง ภายในสายลมเย็นปรากฏเศษน้ำแข็งสีดำและแพร่กระจายกันออกมา ในไม่นานน้ำแข็งสีดำก็ปกคลุมชิ้นส่วนแดนสวรรค์ทั้งยี่สิบแห่ง มองไกลๆเศษน้ำแข็งแห่งนี้ปลดปล่อยกลิ่นอายน่าขนลุก เพียงแค่มองมันก็ทำให้รู้สึกหนาวเย็นภายในจิตใจได้แล้ว น้ำแข็งสีดำยังก่อตัวขึ้นบนโซ่ตรวนสายฟ้าที่เชื่อมต่อกับชิ้นส่วนทั้งยี่สิบแห่งด้วย ในไม่นานน้ำแข็งดำก็ยื่นออกปกคลุมโซ่ตรวนสายฟ้าทั้งหมด เหล่าเซียนที่ออกไปไม่ทันเวลาต่างถูกแช่แข็งบางส่วนกำลังห่อเหินดิ้นรน ไม่ก็หลับตารอคอยความตาย ร่างกายบางส่วนที่แตกสลายแต่ไม่ได้หายไปเลือดเนื้อต่างถูกแช่แข็งช่างเป็นฉากที่น่าตื่นตะลึง บนชิ้นส่วนแดนสวรรค์หนึ่งในนั้นมีชายวัยกลางคนถูกแช่แข็งพร้อมกับกระบี่เหิน ก็ถูกแช่แข็งกลางอากาศเบื้องหน้า เขาไม่ใช่เพียงแค่คนเดียวที่นี่ยังมีสมบัติของทุกคนที่พยายามหลบหนีได้ถูกแช่แข็งไปด้วย มีแม้กระทั่งคนที่ใช้วิชาเซียนแล้วถูกสายลมเย็นตีเข้าใส่ วิชานั้นถูกแช่แข็งอยู่รอบๆและมีลำแสงจางๆออกมา ลำแสงกระพริบพวกนี้กลายเป็นต้นตอแสงแห่งเดียวในแดนสวรรค์อัศนี พวกเขาอยู่ห่างกันเหมือนดวงดาวแม้จะสวยงามแต่หากมองใกล้ขึ้นอีกสักนิดมันกลับต่างกันอย่างยิ่ง หลังผ่านสายลมเย็นเยือกการล่มสลายของแดนสวรรค์อัศนีก็หยุดลง เหลือเพียงน้ำแข็งสีดำที่หลงเหลือไว้เพื่อบอกผู้คนว่าเกิดอะไรขึ้นที่นี่ เงากระบี่เล่มหนึ่งกระพริบว่าผ่านแดนสวรรค์อัศนี น้ำแข็งรอบด้านไม่มีผลอะไรต่อมันเลยขณะที่เหาะเหินผ่านแดนสวรรค์ มีคนผู้หนึ่งยืนอยู่บนปลายกระบี่คนผู้นี้ไร้ตัวตนเหมือนกระบี่ เขามองทางข้างหน้าด้วยรอยยิ้มสงบนิ่งก่อนจะหายไปพร้อมกระบี่ของเขา ระลอกคลื่นมากกว่าร้อยจุดปรากฏขึ้นในตำแหน่งแตกต่างกันของดาราจักรทุกชั้นฟ้าทั้งสี่ทิศ แม้ทั้งหมดจะปรากฏตัวสถานที่แตกต่างกันแต่ก็ปรากฏในเวลาเดียวกัน แต่ละระลอกคลื่นมีเสี้ยนอยู่ข้างในหนึ่งคนทุกคนที่ปรากฏขึ้นมาต่างมีความตื่นเต้นยิ่ง รู้สึกเพิ่งรอดพ้นจากความตายทำให้เขาเกิดอาการมึนงงทันทีที่เห็นดวงดาว หลังจากค้นหาทิศทางของตัวเองได้แต่ละคนรีบกลับไปที่ตระกูลของตน ในไม่นานข่าวคราวเรื่องที่เกิดขึ้นในแดนสวรรค์อัศนีก็แพร่กระจายออกมา โดยเฉพาะชื่อที่แพร่กระจายดุจสายฟ้าในหมู่ตระกูลเซียนที่รอดชีวิตออกมาได้ ใครกันที่ต่อสู้กับชายผมขาวประหลาดคนนั้นหน้าประตูสวรรค์ ใครกันที่ช่วยชีวิตเซียนหลายคนจากความตายในช่วงเวลาวิกฤต ใครกันที่ให้คนอื่นอยากมีชีวิตรอดขึ้นมาระหว่างการล่มสลายของแดนสวรรค์อัศนี และใช้ชิ้นส่วนแดนสวรรค์แห่งหนึ่งช่วยเหลือผู้คนนับไม่ถ้วนใครกันที่พาพวกเขาเข้าไปในค่ายกลเคลื่อนย้ายของอารามเทพอัสนี เขาทุบตีม่านพลังส่งเสียงคำรามให้ผู้ส่งสารหวาดกลัวถอยหนี พาทุกคนไปที่ค่ายกลเคลื่อนย้ายก่อนจะแตกสลาย ซิ่วมู่ เหล่าเซียนที่รอดชีวิตมีทั้งตระกูลน้อยใหญ่มากมายหลายตระกูล ทว่าเมื่อใดที่รวมกันขึ้นมาจะกลายเป็นพลังอำนาจที่มีอาจประเมินค่าได้ ภายใต้พลังอำนาจนี้อารามเทพอัสนีจึงไม่ได้พูดเรื่องค่ายกลเคลื่อนย้ายเลย ราวกับมันไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ความจริงแล้วตระกูลหลายสิบแห่งได้เผยแพร่เรื่องนี้ออกมาและทำให้ซิ่วมู่มีชื่อเสียง นอกจากนี้ยังมีสมาชิกตระกูลที่เสียชีวิตไปในพื้นที่ต้องห้ามของอารามเทพอัสนี และซึ่งจะทำให้เกิดหายนะทั้งตระกูลเรื่องนี้ไม่สามารถซ่อนได้และอารามเทพอัสนีต้องรู้อยู่แล้ว แทนที่จะรอให้อารามเทพอัสนีมาฆ่าพวกเขาตัดสินใจรวมตัวกันและต่อสู้ด้วยเหตุผล วิธีนี้มีโอกาสรอดชีวิตมากกว่า ไม่เช่นนั้นคงเหมือนเป็นการมอบตัวคนที่หลบหนีออกมาจากแดนสวรรค์ไปให้อีกฝ่าย อย่างไรก็ตามผู้คนที่สามารถเข้าไปในแดนสวรรค์อัสนีได้คือลูกหลานสายตรงทั้งหมด และเป็นเสาหลักในอนาคตของตระกูลแล้วจะปล่อยให้พวกเขาตายได้อย่างไร ผู้อาวุโสของตระกูลเหล่านี้ต่างเป็นคนเจ้าเล่ห์เป็นธรรมดาที่พวกเขาจะรู้เรื่องนี้ การทำเช่นนี้สำเร็จเป็นการชดเชยเรื่องการเข้าพื้นที่ต้องห้ามของอารามเทพอัสนี ทว่าในเวลาเดียวกันพวกเขาก็แพร่กระจายชื่อซิ่วมู่ไปด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ถูกซิ่วมู่ช่วยเอาไว้ยิ่งพูดเกินจริงเกินไปอีก ท้ายที่สุดจึงไม่มีใครคาดเดาระดับบ่มเพาะของซิ่วมู่ได้เลยทีเดียว ผู้อาวุโสของตระกูลตั้งคำถามเรื่องผู้คนที่อยู่ที่นั่น ครั้งที่ได้ยินว่ามีวิชาหลายอย่างถูกใช้ในการต่อสู้กับชายประหลาดผมขาวพวกเขาต่างหวาดกลัว ชื่อซิ่วมู่กลายเป็นพายุขนาดใหญ่ในดาราจักรทุกชั้นฟ้าทว่าไม่มีใครได้เจอเขาอีกครั้ง ราวกับเขาหายตัวไปทันทีและกลายเป็นเรื่องลี้ลับณทิศตะวันตกของดาราจักรทุกชั้นฟ้า ที่แห่งนี้มีเขตแดนกว้างใหญ่พร้อมด้วยกลุ่มก๊าซที่ปลดปล่อยแสงมึนงง การจัดวางของดวงดาวนั้นประหลาดยิ่งและมองบ่อยๆอาจทำให้งุนงง ท่ามกลางทั้งสี่ทิศทิศตะวันตกมีอสูรที่ดุรยาที่สุดเทียบกับเขตแดนอีกสามแห่งแล้ว ที่นี่ไม่ค่อยมีเซียนอยู่มากนัก กล่าวได้ว่าเขตแดนทิศตะวันตกราวๆเจ็ดในสิบส่วนคือสถานที่ที่เหล่าเซียนไม่อาจย่างกรายเข้าไปได้ นั่นเป็นเพราะพื้นที่เหล่านี้เป็นสถานที่อันตรายยิ่งและมีอสูรดุร้ายที่เหล่าเซียนไม่รู้ตัว ที่แห่งนั้นมีชื่อว่าอาณาเขตลี้ลับ มีแต่เซียนทรงพลังบางคนที่จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบสำหรับการปรุงยาหรือหลอมสมบัติถึงจะเข้ามา ทว่าพวกเขาไม่ได้เข้าไปไกลเกินไปราวกับหวาดกลัวตัวตนลึกๆที่อยู่ข้างใน ณตอนนี้ตรงส่วนลึกของอาณาเขตลี้ลับมีพื้นที่ประหลาดอยู่แห่งหนึ่งพื้นที่แห่งนี้แทบเป็นสีดำมืดมิด ไม่มีดวงดาวหรือร่างแสงใดๆอยู่ที่นี่มันมืดมิดจนน่ากลัวราวกับไม่เคยมีใครมาที่นี่เลย แม้ว่าพื้นที่แห่งนี้ไม่ได้อยู่ตรงกลางของอาณาเขตลี้ลับมันก็อยู่ไม่ไกลกันนัก แสงหนึ่งพลันปรากฏขึ้นมาในความมืดดิด คราแรกมันสลัวสลัวแต่ในไม่นานก็ส่องสว่างขึ้นจนถึงจุดที่ส่องสว่างรอบๆบริเวณ เมื่อรอบด้านส่องสว่างขึ้นเผยสถานที่เป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วยสายหมอก สายหมอกดูเหมือนจะหวาดกลัวแสงอย่างยิ่งเพียงกระพริบตาหมอกก็ล่าถอยก่อเกิดเป็นพื้นที่กว้างไร้หมอก แสงเติบโตจนมีขนาดกว้างกว่าร้อยฟุต ระลอกคลื่นปรากฏขึ้นมาและจากนั้นมีร่างหนึ่งค่อยๆก่อตัวข้างในระลอกคลื่น ร่างนั้นค่อยๆก่อตัวจนกลายเป็นคนผู้หนึ่ง สายตาหวังหลินเต็มไปด้วยความระแวดระวังหลังปรากฏตัวออกมาระลอกคลื่นก็เริ่มแตกสลาย และเห็นรอบด้านได้ชัดเจนหลังจากแสงหายไปหมอกก็เริ่มขยับราวกับต้องการกลืนกินพื้นที่นี้อีกครั้ง แววตาหวังหลินมืดลงแต่เส้นผมเส้นขนบนร่างตั้งชูชั่นสัมผัสถึงอันตรายปรากฏขึ้นในใจ สายฟ้าในร่างกระตุ้นขึ้นมาโดยไม่ต้องคิด ฝ่ามือสร้างผนึกปลดปล่อยสายฟ้ากลมสองลูกรวบรวมในมือส่งเสียงอู้อี้ สายฟ้ากลมสองลูกส่องสว่างเจิดจ้ากระพริบแสงจนทำให้สายหมอกหยุดชะงัก ราวกับมันถูกโจมตีและล่าถอยออกไปมากกว่าหมื่นฟุต หวังหลินจ้องสายหมอกเบื้องหน้าจากนั้นมองไปรอบตัวและอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้ว ที่นี่มันที่ไหนกัน หมอกนี่ประหลาดนักราวกับมีชีวิตอยู่ข้างในด้วย ดวงตาส่องสว่างขึ้นและโยนสายฟ้ากลมในมือขวาออกไปสายฟ้าพุ่งไปข้างหน้าพร้อมส่งเสียงดังก้อง หมอกเบื้องหน้าแยกตัวก่อเกิดเป็นเส้นทางทำให้สายฟ้าผ่านไป ร่างหวังหลินกระพริบวูบวาบและตามหลังสายฟ้าของตัวเองไปอย่างใกล้ชิด เขาเดินไปพร้อมกับสายฟ้ากลมในมือและเคลื่อนที่ข้างหน้าต่อไป สายหมอกดูเหมือนไร้ที่สิ้นสุดแม้แต่ตอนที่สายฟ้ากลมหมองลงเขาก็ยังไม่ได้ออกไปจากสายหมอก ระหว่างทางหวังหลินขมวดคิ้วแน่นหมอกรอบตัวค่อนข้างประหลาดเกินไป เขาจึงไม่กล้าแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมาเนื่องจากรู้สึกว่าหากทำเช่นนั้น คงทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดใหญ่ในสายหมอก แม้ความรู้สึกนี้จะไร้ตัวตนมันกลับแข็งแกร่งอย่างยิ่ง หลังจากเหาะเหินไปสามวันหวังหลินก็หยุดลงยังคงมีสายหมอกไร้ที่สิ้นสุดเบื้องหน้า ไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลงราวกับสายหมอกไม่มีที่สิ้นสุด หลังเงียบไปได้สักครู่เดียวหวังหลินก็ชะลอตัวลงผ่อนคลายความคิดพร้อมกับก้าวเท้าไปข้างหน้า เกิดระลอกคลื่นขึ้นใต้ฝ่าเท้า สายตายังคงสงบนิ่งพยายามผสานเข้ากับโลกก้าวเท้าอีกก้าวและคราวนี้เกิดระลอกคลื่นขึ้นอีก หวังหลินพบว่าเป็นความรู้สึกของการกำลังผสานกับโลกนี้ เขาผสานเข้ากับโลกได้เร็วขึ้นมากต้องขอบคุณปรมาจารย์จงเฉินคนนั้น วิญญาณและร่างกายหวังหลินปรับจูนเข้ากับโลกหลังจากพบเจอประสบการณ์ที่ผ่านมา พอก้าวที่สามยามที่เท้าหวังหลินก้าวลงเขาก็หายตัวไปทันทีทิ้งไว้แต่เพียงระลอกคลื่นหนึ่งเบื้องหลัง วินาทีต่อมาหมอกรอบด้านกลืนกินพื้นที่ทันทีจนไม่เหลือแสงไฟ ห่างออกไปไม่ทราบระยะทางตำแหน่งที่ดูเหมือนขอบของสายหมอก แม้ว่าจะยังมีหมอกอยู่แต่มันก็หนากว่าก่อนหน้านี้มากนัก ระลอกคลื่นพลันปรากฏทำให้สายหมอกกระเจิงไปและร่างหวังหลินโผล่ขึ้นมาในระลอกคลื่น ขณะที่ก้าวออกมาสีหน้าพลันเปลี่ยนไป ที่นี่คือปลายสุดของสายหมอกจริงๆแต่สามร้อยฟุตเบื้องหน้าหวังหลินคือกำแพงเนื้อสีแดงเข้ม มันขนาดใหญ่มากและดูเหมือนจะยืดยาวออกไปไม่สิ้นสุดตอนที่เขามองขึ้นไปมันยังปกคลุมพื้นที่ไปทั่ว หวังหลินสีหน้ามืดมนยิ่งยามที่ผสานเข้ากับโลกเขากำลังคิดเรื่องดาวเคราะห์เซียนของตนเอง ทว่าเขากลับรู้สึกเหมือนชนเข้ากับกำแพงหนึ่งจากนั้นก็ถูกบังคับให้ออกมาจากการผสานและปรากฏตัวที่นี่ ขณะที่เขาเห็นกำแพงเนื้อหวังหลินจึงเข้าใจว่าที่เขาชนนั้นคือกำแพงเนื้อสุดลูกหูลูกตาแห่งนี้ ที่ถูกเรียกว่ากำแพงเนื้อก็เพราะมันกำลังเคลื่อนไหวทั้งยังมีนูนๆกำลังเคลื่อนที่บนผิวหน้า หวังหลินขมวดคิ้วร่างกระพริบวูบวาบและลอยขึ้นไปด้านบนกำแพงเนื้อเริ่มเคลื่อนไหว เกิดรอยร้าวมากมายและพ่นหมอกสีดำออกมา หวังหลินหลบหมอกสีดำและเคลื่อนไปตามกำแพงเนื้อโดยไม่มีรอยแตกร้าว เขาจ้องหมอกสีดำพลางพุ่งออกไปด้วยพลังมหาศาลและผสานเข้ากับสายหมอก หวังหลินมองกำแพงเนื้อไร้ที่สิ้นสุดด้านบนและเผยสายตาสายตามุ่งมั่น ร่างกายเคลื่อนไหวและพุ่งเข้าสู่รอยร้าวหนึ่งข้างๆเขาหลังจากเข้าไปในรอยร้าวมันก็ปิดตัวลง มีทางเดินแคบๆอยู่แห่งหนึ่งหวังหลินพุ่งเข้าไปด้วยสายตาเยือกเย็น เคลื่อนไหวเร็วจนเกิดภาพติดตาไว้ด้านหลัง รอยแยกปิดลงด้านหลังหวังหลินอย่างรวดเร็วราวกับกำลังไล่ตามเขา หวังหลินไม่ได้หันไปมองกลับหลังและจ้องไปข้างหน้าเท่านั้นเขาเข้าไปใกล้ขึ้นและใกล้ขึ้นจนถึงสิ่งที่อยู่ข้างหน้า อุโมงค์นี้ไม่ได้ยาวนักตามที่หวังหลินจินตนาการไว้วินาทีถัดมาเขาก็ออกมาจากทางออกของอุโมงค์ ขณะพุ่งออกมาพลันมีเสียงร้องเข้าไปในหูดวงตาหวังหลินหรี่แคบ ที่แห่งนี้ไม่ได้มืดมิดมีดวงดาวกระจัดกระจายในท้องฟ้าข้างหน้าเขาคือผืนทวีปที่กำลังลอยตัวอยู่ ทวีปแห่งนี้ขนาดใหญ่มากจนมองไม่เห็นว่าสุดลงตรงไหน ห่างออกไปไกลมีชายคนหนึ่งรูปลักษณ์ธรรมดายิ่งแต่มีรอยสักบนใบหน้าบิดเบี้ยวคล้ายเถาวัลย์ เขากำลังถือเครื่องดนตรีประหลาดในมือ มันเหมือนปากของกาต้มน้ำแต่มีขนาดใหญ่กว่าหลายเท่าสูงเกือบครึ่งคน คนผู้นั้นอุทานออกมาเขามองหวังหลินด้วยความหวาดกลัวและรีบล่าถอยราวกับหวังหลินคืออสูรร้าย ตอนที่แปดร้อยสามเหนือเทพ ชายคนนั้นไม่ได้มีพลังปราณอันใดเลยคงไม่จำเป็นต้องพูดถึงเรื่องปราณสวรรค์ ทว่าเขายังสามารถเหาะเหินได้เห็นชัดว่าไม่ธรรมดา สำคัญยิ่งกว่าก็คือรอยสักบนใบหน้าเขาช่างคุ้นเคยต่อหวังหลินเมื่อเห็นว่าอีกฝ่ายกำลังถอยร่น หวังหลินขบคิดเล็กน้อยก่อนจะไล่ตามเขาไป เมื่อหวังหลินพุ่งออกไปรอยร้าวด้านหลังเขาก็ปิดตัวลงอย่างสมบูรณ์ สายตาหวาดกลัวในชายคนนั้นยิ่งเข้มข้นมากขึ้นรอยสักบนใบหน้าเคลื่อนไหวและขยายมาที่ระหว่างคิ้ว ในไม่นานใบไม้เจ็ดใบก็ปรากฏขึ้นระหว่างคิ้วยามที่ใบไม้แพร่กระจายออกมาพลังลึกลับสายหนึ่งก็แพร่กระจายไปทั่วร่างเขา เพิ่มความเร็วขึ้นทันทีและหายตัวไปเพียงกระพริบตา หวังหลินดวงตาเบิกกว้างส่องประกายสว่างเจิดจ้า ผ่านละทิ้งอมตะ เขาเริ่มเคลื่อนไหวเร็วขึ้นฝ่ามือขวาสร้างผนึก พลังดั้งเดิมในร่างโคจรพลันตีมือเข้าใส่ความว่างเปล่าทำให้พลังดั้งเดิมแพร่เข้าไปในนั้น ความผันผวนของพลังดั้งเดิมได้ทำให้ความว่างเปล่าด้านหน้าบิดเบี้ยว และชายที่กำลังเคลื่อนที่พริบตาห่างออกไปก็พลันปรากฏ ดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสับสนงุนงงแต่ในไม่นานก็รีแคบลงและหวาดกลัว หวังหลินเดินเข้าหาและจ้องเข้าไปในดวงตา ร่างชายคนนั้นสั่นสะท้านกรีดร้องออกมาก่อนจะถอยไปอีกครั้งหวังหลินขมวดคิ้วพลางยื่นแขนออกไป ร่างอีกฝ่ายตัวแข็งทื่อราวกับถูกมือที่มองไม่เห็นจับเอาไว้และลากกลับมาหาหวังหลิน หวังหลินกำลังจะถามออกมาแต่ทันใดนั้นพลันเปลี่ยนสีหน้าและหันกลับไป เขาเห็นลำแสงมากกว่าร้อยเส้นหลากหลายสีสันปลดปล่อยกลิ่นอายน่าหวาดกลัวพุ่งเข้าหาหวังหลิน ลำแสงพวกนั้นเข้ามาและหยุดห่างจากหวังหลินหนึ่งพันฟุตในพริบตา เมื่อลำแสงหายไปเผยเป็นร่างคนสวมเสื้อผ้าหยาบๆเหมือนชายที่หวังหลินจับเอาไว้ ทั้งหมดเป็นบุรุษล้วนและส่วนใหญ่อยู่ในวัยกลางคน ทั้งหมดจ้องหวังหลินด้วยสายตาแฝงความหวาดกลัว รอยสักปราดอยู่ทั้งใบหน้าและแขนขาส่วนใหญ่สังเกตได้ว่ามีต้นไม้กำลังกระพริบอยู่ระหว่างคิ้ว ทว่าใบไม้ทับซ้อนกันจนบอกไม่ได้ว่าแต่ละคนมีกี่ใบ ชายชราผู้หนึ่งเดินออกมาจากฝูงชนผมสีขาวเต็มศีรษะใบหน้าเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่น สายตาหวาดกลัวแฝงความตื่นเต้นมองหวังหลินและสำรวจแขนขวาของเขา ท่านเหนือเทพมาที่นี่เพื่อสิ่งใด เขาจ้องแขนขวาหวังหลินที่มีรอยสักกระดูกอสูรพร้อมกับสายตาเต็มไปด้วยความเคารพ แววตาหวังหลินสงบนิ่งแต่จิตใจสั่นไหวฝึกเซียนมาเกือบพันปี เขาสามารถรักษาความสงบนิ่งไว้ได้แม้แต่ในยามตกใจ เหนือเทพไม่มีค่าอะไรจากปากคำของคนธรรมดา แต่จากเมื่อออกมาจากปากของเผ่าละทิ้งสวรรค์มันกลับต่างกัน สิ่งสำคัญก็คือเหนือเทพไม่ใช่แค่ชื่อตำแหน่งก่อนหน้าที่เขาจะเข้าไปในตำหนักของสะสม หวังหลินไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นแต่ตอนนี้เขาอดคิดอย่างทีท่วนไม่ได้ หวังหลินเอ่ยถามด้วยสายตาสงบนิ่งเจ้าสามารถมองระดับบ่มเพาะของข้าได้หรือ ชายชราพยักหน้าจ้องแขนขวาของหวังหลินแววตาตื่นเต้นยิ่งมากขึ้นไปอีก เหนือเทพระดับแปดผู้ต่ำต้อยคนนี้สามารถระดับรู้ระดับของท่านได้ หวังหลินขบคิดพลางมองชายชราอีกฝ่ายกล่าวถึงตัวเองเป็นผู้ต่อต้อยและยังมองแขนขวาเขาอีก หวังหลินรู้สึกว่าเรื่องนี้มันประหลาดความคิดบ้าๆผุดขึ้นมาในหัวหวังหลิน เป็นไปได้ว่าคนพวกนี้ไม่รู้ว่าแดนสวรรค์สลายไปแล้ว ถ้าเป็นเช่นนั้นพวกเขาต้องอาศัยอยู่ที่นี่มาตั้งแต่อดีตกาล หลังขบคิดดวงตาหวังหลินก็สว่างขึ้นนานแค่ไหนแล้วที่มีเทพเข้ามาที่นี่ ชายชราใบหน้ามืดมนพลางกล่าวอย่างเคารพ ครั้งล่าสุดก็นานมากแล้วมีหินหยกสวรรค์ก้อนหนึ่งถูกราชาเทพอิสระส่งมา ส่วนเวลาที่แน่นอนผู้ต่ำต้อยมิอาจคาดคำนวณได้ อิสระหวังหลินเข้าใจทันทีว่าทำไมชายชราถึงจ้องแขนขวาของเขา หวังหลินยกแขนขึ้นมาเผยรอยสักกระดูกกระสูนและถามขึ้นมาเจ้ารู้จักนี่หรือ แววตาชายชราเต็มไปด้วยความตื่นเต้นพลันตอบกลับอย่างนอบน้อมนี่คือสมบัติของราชาเทพอิสระ ชุดเต่าร่วงโรยข้าจำมันได้เป็นอย่างดีการที่ท่านมีมันท่านต้องเป็นคนใกล้ชิดกับราชาเทพอิสระ ท่านมาเพื่อเตาหลอมหยินลี้ลับหรือ หวังหลินมองชายชราและไม่ได้พูดอะไรเขาเลื่อนสายตาไปหาแผ่นดินด้านหลังชายชรา ชายชราพลางกล่าวอย่างนอบน้อมข้าไร้มารยาทเสียแล้วท่านเทพโปรดเข้ามาเถิด ผลเทพสวรรค์สุกงอมมานานแล้วข้าจะสั่งให้คนนำมาให้ท่านลิ้มรส หวังหลินตามไปอย่างเงียบๆภายใต้การชี้แนะของชายชรา ส่วนสมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะที่เหลือต่างก็อยู่ด้านหลังราวกับกลัวที่จะเข้าใกล้เกินไป คนที่ถูกหวังหลินจับมาได้ถูกปลดปล่อยเป็นอิสระ สายตาที่หันมองหวังหลินเต็มไปด้วยความหวาดกลัว หวังหลินเข้าใกล้ผืนแผ่นดินมากขึ้นและมากขึ้นภายใต้การนำทางของชายชรา วินาทีถัดมาเขาก็อยู่เหนือพื้นดินและเห็นพื้นที่ราบสีเขียวชอุ่ม มิอาจเห็นขอบสุดได้จากสายตาแต่กลิ่นหอมจากใบหญ้าที่สายลมพัดมาทำให้เขารู้สึกสบายยิ่ง ชายชราไม่ได้หยุดและณทางอย่างนอบน้อม ใจกลางที่ราบมีสิ่งก่อสร้างเก่าแก่ยิ่งอยู่หนึ่งกลุ่ม แม้ว่าพวกมันไม่ใช่ซากปรักหักพักแต่ก็ปลดปล่อยกลิ่นอายโบราณออกมา กลิ่นอายนี้เจือจางมากแต่หลังจากเข้าใจวิชาแยกวิญญาณอยู่บ้าง หวังหลินก็มีไหวพริบต่อกลิ่นอายแบบนี้หวังหลินหยุดเหาะเหินและมาลงไป ต้นหญ้าที่นี่ไม่แตกต่างอะไรกับภายนอก ทว่าด้วยความรู้ด้านกฎเกณฑ์ของหวังหลินที่เพิ่มพูนขึ้นมาหลังผ่านประสบการณ์ในแดนสวรรค์ และถูกลี่หยวนสอนสั่งความรู้ความเข้าใจด้านกฎเกณฑ์เทพก็เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะ หวังหลินสามารถเห็นกฎเกณฑ์ขนาดใหญ่รอบสิ่งก่อสร้างได้ทันที ชายชราสังเกตสายตาหวังหลินได้จึงกล่าวอย่างเคารพท่านเหนือเทพ ค่ายกลนี้ถูกท่านราชาเทพวางเอาไว้เป็นการส่วนตัวเพื่อป้องกันเผ่าของข้าจากการถูกอสูรหมอกโจมตี หวังหลินไม่รู้ว่าอสูรหมอกคืออะไรและพยักหน้าเงียบๆเท่านั้นทว่าจิตใจเขากลับรู้สึกสนใจที่นี่เป็นอย่างยิ่ง ปรมาจารย์อิสระเผ่าอมตะที่ถูกเลือกและเตาหยินลี้ลับที่นี่มันคืออะไรกันแน่ หวังหลินกำลังไตร่ตรองเสียงอึกทึกก็ดังออกมาไกล ตอนที่แปดร้อยสี่เผ่าเลือกอมตะ ผู้คนจำนวนมากเหาะเหินออกมาจากกลุ่มสิ่งก่อสร้างมีทั้งชายและหญิงใส่ชุดเสื้อผ้าเรียบง่าย ทว่าไม่มีใครกล้าเข้ามาใกล้และมองดูอยู่ห่างไกล ท่ามกลางสิ่งก่อสร้างด้านล่างมีเด็กๆหลายคนเบิกตากว้างจ้องมายังหวังหลิน ตอนที่หวังหลินเห็นผู้คนเหล่านี้เขาตื่นตะลึงยิ่งเห็นได้ชัดว่านี่คือเผ่าละทิ้งสวรรค์ พวกเขาอยู่ที่นี่มานานแค่ไหนไม่รู้และสืบทอดกันมาจนกระทั่งถึงตอนนี้ ขณะหวังหลินเข้าใกล้คนที่เหาะเหินออกมาก็ล่าถอยสายตาหวาดกลัวถ้าเข้าใกล้เกินไป ชายชราที่นำทางหวังหลินพลันหมองหม่นทันทีเขาพูดด้วยภาษาประหลาดกับคนที่ลอยออกมา พวกเขาขบคิดเงียบๆและจากนั้นกระจายตัวกันออกไป ชายชราหันกลับมาหาหวังหลินและกล่าวอย่างนอบน้อมท่านเหนือเทพทางนี้นี่คือที่ที่ตระกูลของข้าอาศัยอยู่ ขณะพูดขึ้นมาก็ลดตัวลงจากท้องฟ้าร่อนลงไปยังสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดและยืนอยู่ข้างๆอย่างเคารพ เมื่อหวังหลินร่อนลงมาถึงดวงตาพลันส่องสว่างขึ้นและแพร่กระจายสัมผัสวิญญาณออกมา แม้จะมั่นใจว่าไม่มีอันตรายแล้วเขาก็ยังไม่เข้าไปที่นี่ก็ดีแล้วไม่จำเป็นต้องเข้าไปข้างใน ชายชราตกตะลึงและเผยสีหน้าขื่นขมเขาพยักหน้าและไม่ยืนกรานให้หวังหลินเข้าไป สมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะรวมตัวกันในท้องฟ้ามองหวังหลินด้วยสายตาตึงเครียด ท่านเหนือเทพหวังหลินขัดจังหวะคำพูดชายชราทันที ทำไมคนพวกนี้ถึงมีสายตาหวาดกลัวตอนที่มองมาหาข้า ชายชรายิ่งใบหน้าขื่นขมมากขึ้นหลังจากเงียบไปชั่วครู่เขาก็ถอนหายใจ นี่มันก็นานมาแล้วตั้งแต่มีคนจากแดนสวรรค์มาที่นี่ราวกับราชาเทพละทิ้งพวกเรา ข้าเป็นคนที่แก่ที่สุดในนี้แต่พูดตามตรงท่านเป็นเทพตนแรกที่ข้าเจอ ถ้าไม่ใช่ว่ามีบันทึกของเผ่าอมตะที่ถูกเลือกของข้าทิ้งเอาไว้ เมื่อนั้นข้าคงมิอาจจดจำเทพได้และปล่อยให้เผ่าอยู่อย่างโดดเดี่ยว หวังหลินเพียงมองเขาด้วยความสงบนิ่ง ชายชราลังเลและกระซิบขึ้นมาเผ่าข้าทำตามคำสั่งของราชาเทพอิสระเพื่อปกปักรักษาเตาหลอมหยินลี้ลับแต่ว่าเมื่อสามหมื่นปีก่อนเตาหยินลี้ลับได้เปิดขึ้นทุกร้อยปี ทุกครั้งที่มันเปิดจะปลดปล่อยหมอกสีดำจำนวนมากออกมา หมอกนั้นเปลี่ยนกลายเป็นอสูรร้ายและทรงพลังพอจะก่อรูปร่างเป็นร่างมนุษย์ คนในเผ่าของข้านับไม่ถ้วนตายไปเพราะอสูรหมอกร่างมนุษย์เปล่านี้ นั่นคือเหตุผลว่าสิ่งประหลาดเกือบทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นมาคืออสูรหมอกเหล่านี้ ส่วนผู้คนของเผ่าข้าเพราะมีรอยสักอยู่อสูรหมอกจึงไม่มีโอกาสเข้ามาหาเราได้ แต่กระนั้นจึงไม่มีใครนอกจากข้าที่สามารถบอกได้ว่าท่านเป็นเทพหรืออสูรหมอก แม้แต่ตอนนี้บางคนก็ไม่เชื่อคำพูดข้า ชายชรากล่าวเหตุผลพร้อมกับถอนหายใจยาว หวังหลินพยักหน้าเล็กน้อยชายชรามีความน่าเชื่อถืออยู่บ้าง เมื่อรวมกับทุกอย่างที่เกิดขึ้นและสีหน้าของผู้คนจึงเกิดเป็นเหตุผลบางอย่างพอดีกับต่อสิ่งที่ชายชราเอ่ยเอาไว้ หวังหลินขบคิดเล็กๆและเอ่ยถามเตาหลอมหยินลี้ลับอยู่ที่ไหน ชายชรากล่าวอย่างนอบน้อมอยู่ในพื้นที่ต้องห้ามของเผ่าท่านเหนือเทพต้องการไปตอนนี้หรือ หวังหลินขบคิดและพยักหน้าเขาต้องการดูให้ชัดว่าเตาหลอมหยินลี้ลับนี้คืออะไรกันแน่ ชายชรากำลังจะเอ่ยขึ้นมาแต่มีเสียงตะโกนหนึ่งโผล่ออกมาจากฝูงชนกลางท้องฟ้า บรรพชนมิอาจพาเขาไปที่เตาหลอมหยินลี้ลับได้น้ำเสียงสะท้อนข้ามผ่านเข้ามาดุจเสียงสายฟ้า ชายผู้หนึ่งสูงเกือบสิบฟุตเดินออกมา ร่างกายท่อนบนปกคลุมไปด้วยรอยสักที่กระจายออกมาและเกือบครอบคลุมไปทั้งร่าง แม้แต่ลำคอและใบหน้าต่างก็แทบจะปกคลุมไปเสียหมด ระหว่างคิ้วมีต้นไม้สิบสามใบกำลังเคลื่อนไหวทำให้เขาส่งกลิ่นอายชั่วร้ายออกมา สิบสามใบหวังหลินรีตาแคบจากความทรงจำของเขา สมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะบนดาวซูซาคุที่ทรงพลังที่สุดมีแค่สิบเอ็ดใบเท่านั้น เทียบเท่าขั้นรูปธรรมหยางหวังหลินมองเขาด้วยความเยือกเย็น ชายร่างกำยำเดินเข้ามาถึงเพียงไม่กี่ก้าว การปรากฏตัวของเขาทำให้สมาชิกเผ่าละทิ้งอมตะข้างเคียงส่งเสียงเชียร์ สายตาแต่ละคนเต็มไปด้วยความเคารพ ชายชราด้านข้างหวังหลินตะโกนขึ้นมาทันทีต้าซานจงเคารพท่านเทพเสียบ้าง ร่างกำยำนั้นเผยดวงตาเย็นเยียบจ้องไปที่ชายชราและเอ่ยน้ำเสียงเย้ยหยันท่านบรรพชนแก่แล้ว ท่านคิดเรื่องเหล่าเทพจนบ้าไปแล้วหรือ ในโลกนี้ไม่มีเทพหลงเหลือแล้วและบันทึกทั้งหมดที่เหล่าบรรพชนเหลือเอาไว้ก็แค่เรื่องแต่ง ถ้ามีเทพตนใดทำไมเผ่าเราถึงไม่เคยเจอเลยตั้งแต่อดีตเล่า ชายชราใบหน้ามืดมนและตะโกนกลับหุบปากเผ่าอมตะที่ถูกเลือกของเราคือผู้ส่งสารของเหล่าเทพ ถ้าไม่มีเทพดำรงอยู่เช่นนั้นเผ่าของเราจะอยู่ได้อย่างไรอีกทั้งหินหยกสวรรค์จากราชาเทพก็ยังอยู่ดี เจ้ากล้าไม่เชื่อมันหรือ เชื่อที่เรียกว่าราชาเทพก็แค่เศษเสี้ยวสัมผัสวิญญาณที่เหลืออยู่จากคนที่ทรงพลังเท่านั้น มันจะทำให้ข้าเชื่อได้อย่างไรแทนนี่จะเชื่อสัมผัสวิญญาณที่หลงเหลือไว้ในอีด ข้าเชื่อในความแข็งแกร่งของตัวเองมากกว่าชายร่างกำยำกำหมัดแน่นสายตาเต็มไปด้วยความมั่นใจ เจ้านอกรีดร่างชายชราสั่นเทาพลางกัดฟันแน่นเจ้า จะอะไรเล่าท่านนอกรีดเทพเหล่าเทพเผ่าข้าตกอยู่ภายใต้อสูรมานานหลายปีนับตั้งแต่อดีต ปกป้องคุ้มครองเตาหลอมหยินลี้ลับตามคำแนะนำของหินหยกสวรรค์แต่เราได้อะไรกลับมากัน กลับเป็นอสูรหมอกในเตาหลอมหยินและความตายของคนในเผ่าตอนที่อสูรหมอกเข่นฆ่าคนในเผ่า เทพไปอยู่ที่ไหนท่านบรรพชนอย่ากล่าวอ้างเหล่าเทพอีกเลยแม้เขาจะเป็นเทพจริงๆเช่นนั้นวันนี้ ข้าต้าซานจะขอฆ่าเทพเสียเอง ขณะเอ่ยออกมาสายตาพลันจับจ้องหวังหลินด้วยสายตาเย็นเฉียบ เขาก้าวมาข้างหน้าพลันปรากฏตัวด้านหน้าหวังหลินและโยนกำปั้นออกไป ปรากฏแรงระเบิดและรอยสักหลายชุดขึ้นมา รอยสักเรียงต่อกันเป็นสายล้อมรอบต้าซานราวกับกำลังก่อสร้างค่ายกลลึกลับ เทพนำพลังเทพของท่านออกมาให้ข้าเห็นว่าทำไมท่านถึงคู่ควรต่อการเรียกขานว่าเป็นเทพ ดวงตาหวังหลินฉายแววเย็นเยือกเขาเข้าใจเผ่าและทิ้งอมตะเป็นอย่างดี เห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายไม่ใช่ชาแมนแต่เป็นคนที่ฝึกฝนในการเพิ่มขีดความสามารถทางร่างกาย ปลอเผื่อใครสงสัยนะครับหวังหลินจะเรียกเผ่านี้ว่าเผ่าละทิ้งอมตะส่วนคนในเผ่าเรียกเผ่าตัวเองว่าเผ่าเลืออมตะ